สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไอเทมใหม่อยู่กับมันมาประมาณตั้งแต่ ช่วงต้นเดือนนะครับ ก็คืออยู่ประมาณเกือบ สิบห้า วันได้ละ ยี่สิบ วันได้ละ ไอเทมใหม่ของผมก็คือ นี่เลยครับเจ้านี่ เจ้าสกูตเตอร์นะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า ของ NINEBOT นะครับ รุ่น จี สามสิบ Max นะครับ NINEBOT Max จี สามสิบ คือสเปคของเจ้าตัวนี้ก็คือมันสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลนะครับ สูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตร ชาร์จ เจ็ด ชั่วโมงเต็มนะครับ ความเร็วทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีโหมด สาม โหมด ก็คือโหมด Eco แล้วก็โหมดธรรมดา แล้วก็โหมดสปอร์ต ซึ่งโหมด Eco เนี่ยจะวิ่งได้ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดธรรมดาวิ่งได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโหมดสปอร์ตคือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่ามันตอบโจทย์ในเมืองไหม ผมมองว่ามันตอบโจทย์มากครับ เพราะว่าผมเคยลองใช้โหมดธรรมดาหรือโหมด Eco แล้วเนี่ย จังหวะที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันเปลี่ยนช้ามากนะครับ พอเราใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยมันทำให้การที่เราลงบนพื้นถนนเนี่ยมั่นใจมากขึ้น ซึ่งผมใช้มันมาเดินทางจากบ้านเนี่ยไปกลับประมาณ สิบ กิโลเนี่ยทุกวันเนี่ยไป สิบ กิโลกลับ สิบ กิโลเนี่ยรวม ยี่สิบ กิโลเนี่ยผมมองว่ามันโอเคเลยนะครับ มันเฮ้ยมันประหยัดน้ำมัน มันไม่มีน้ำมัน มันประหยัดนะครับ แล้วใช้ไฟไฟฟ้าชาร์จชาร์จแค่ เจ็ด ชั่วโมงก็เดินทางได้ถึง หกสิบห้า กิโล ก็คือโอเคมาก แอปพลิเคชันของเขาก็คือ Segway NINEBOT เนี่ย มันก็มีการสรุปผลให้เลยนะ ว่าคุณเดินทางไปเท่าไหร่แล้ว คุณประหยัดไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์กับการรักโลกมากๆ แถมยังพับเก็บได้ ใส่ท้ายรถกระบะได้ ใส่ท้ายรถเก๋งได้นะครับ ช่องเบาะหลังนะครับ ใส่สอดเข้าไปก็ใส่ได้แล้ว ก็คือผมว่ามัน เฮ้ยมันดีกับการใช้ที่กรุงเทพมหานคร แต่การใช้บนกรุงเทพมหานครเนี่ย ข้อเสียของมันคือรถเขาค่อนข้างขับไว แล้วก็บางทีก็มีช่วงใจร้อน รถดีก็มีนะครับ บางคันเห็นก็ให้ทางเรา บางคันเออเยี่ยมเลยขับสกูตเตอร์ บางคันก็แบบไม่ให้นะครับ ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ป้องกันจึงสำคัญ อุปกรณ์ที่แนะนำมีอะไรบ้าง ป้องกันก็คือมีถุงมือนะครับ ถุงมือจำเป็น ไฟคันนี้จะมีไฟหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ไฟท้าย เป็นไฟเลดนะครับ ไฟท้ายก็สีแดงสว่างเห็นชัดเจนแต่มันอยู่ต่ำไปหน่อย ส่วนไฟหน้าก็สว่างไสว เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเลย ที่ผมแนะนำที่อยากให้ทุกคนมี คือหมวกนะครับ หมวกกันน็อกป้องกันศีรษะของเรา ถ้าเป็นรุ่นที่มีไฟนะครับ ไฟเลดหน้าหลังจะดีมาก ซึ่งตัวเนี้ยผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน นี่เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ คือตัวเนี้ยมันดีตรงที่มันมีฟังก์ชันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายมันก็จะทำงาน ปึ๊บ นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ด้านหลังมันจะเป็นลักษณะไฟวิ่งแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดไฟเลี้ยวขวาให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะไฟเลี้ยวขวาก็จะทำงาน นี่เห็นไหมฮะอ่านะ เนี่ยแหละจะทำให้คนปลอดภัยมากขึ้นอ่ะมาดูกันนะครับการใช้งานไอ้ตัวนี้ ก็คือเวลาพับน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่ รวมเบาะแล้วก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สิบเก้า กิโลได้นะครับถือมือเดียวได้ไหมนะครับ ได้นะครับผู้ชายสบายมากนะครับอาจจะต้องมีแรงสักหน่อยแต่เดินขึ้นลงบันได สะพานลอยก็เหนื่อยนะครับอาจจะต้องยกสองมือลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าขี่หนังเจอ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่แนะนำครับเพราะมันหนักมากใช้การเข็นเอานะครับแล้วจะข้ามถนนก็ข้ามตามทางม้าลายการพับนะครับ มีตัวล็อกตรงนี้นะครับคุณก็แค่ปลดล็อกนิดนึงยกขึ้นมานี่ ปิดปึ๊บใส่ก่อน เสร็จแล้วเบาะนะครับก็สามารถพับได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้มี รุ่นที่เขาซื้อมาพร้อมเบาะด้วย นะครับ มีเบาะพับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเบาะปรับระดับความสูงได้นะครับต้องการความสูงที่เท่าไหร่ เอาระยะที่แบบว่า นั่งสบายนะครับปรับได้ปึ๊บ โอเค ปรับให้ตรง ปั๊บเพียงเท่านี้ก็พร้อมจะลุยแล้วครับผมมีกล้องด้วยนะครับการเดินทางในกรุงเทพมหานครแนะนำให้มีกล้องจะช่วยลดค่าประกันเอาไปใช้นะครับก็เอาไว้บันทึกการเดินทางของเราหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีอุบัติเหตุ อันนี้คือจะให้ดูหน้าแอปของเขานะครับ การเปิดฟังก์ชันการใช้งานกดแค่ปุ่มเดียวนะครับก็จะบอกว่ามีความเร็วใช้เท่าไหร่นะครับอยู่ในโหมดตัวอะไรตัว S นะครับแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ มาดูในหน้าแอปนะครับ ต่อผ่านบลูทูธกับมือถือโหลดแอปมาแล้วก็ลิงก์ไปเลยนี่นะครับผมเดินทางไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรแล้วครับแค่สิบกว่าวัน นี่ระยะทางที่เหลืออีกห้าสิบสาม กิโลเมตรเดินทางได้โอ้อย่างนี้กลับบ้านสบายแบตเตอรี่เล็ก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมี Data ของเราเลยนะครับว่าเรา เดินทางไปเท่าไหร่แล้วเราใช้อะไรไปบ้างนะครับระยะทางทั้งหมดของเรา ประหยัดไปเท่าไหร่นี่ผมจะให้ดูคือผมชอบมากฟังก์ชันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา เราใช้แล้วมันเออมันมันคุ้มอ่ะมันใช้แล้วอยากใช้อ่ะจริงๆนะครับผม happy กับฟังก์ชันนี้มาก อันนี้อ๋อโอเคยังไม่มี ranking เพราะว่า ผมยังไม่ได้ เชื่อมต่อมันโอเค คือรวมๆแล้วดีมากนะครับอยากให้ อยากให้มาเห็นกันเลยอยากให้ลองใช้กัน อ่ะผมอยากเห็น Data ของผมที่ใช้ไปทั้งหมด จำไม่ได้ว่าฟังก์ชันไหนโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะไปลองรีวิวกันนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูไฟท้าย นะครับดูฟังก์ชัน เห็นไหมครับไฟท้ายมันอยู่ด้านล่างนี้ ระบบขับเคลื่อนคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ใช้การขับเคลื่อนล้อหลัง ยางเป็นแบบสูบลมนะครับขนาดสิบนิ้ว ก็คือมันจะมียางตันกับยางแบบสูบลม ผมว่ายางสูบลมดีกว่า เพราะความนุ่มบนพื้นถนนมันนุ่มกว่านะครับ บางคนเอาไปติดโช้คเพื่อลดแรงกระแทกก็อาจจะดี แต่ถ้าตกหลุมก็หนักเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยใช้แบบเดิมๆไม่ติดโช้ค สูบลมก็มีเครื่องสูบลมเสี่ยวหมีนะครับ สามารถสูบได้ตลอดถ้ายางแบน อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก็บของอุปกรณ์เบตเตอร์เลตต่างๆไขควงน็อตนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไฟเลี้ยวที่ผมใช้กับหมวกผม นี่โอเคเลยนะครับ สามารถเปิดปิดไฟเลี้ยวได้ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเร่ง ตัวเร่งนะครับ มีระบบ Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็ว ถ้ากดความเร็วค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีเนี่ย หก วินาทีเนี่ย มันจะมีเสียงตืดแล้วมันก็จะคุมความ control ไปเลย คุณก็แค่บังคับทิศทางนะครับ และถ้าคุณจะปิด Cruise Control คุณแค่กดคันเร่งอีกครั้งหนึ่งหรือแค่บีบเบรก มันก็จะปิด Cruise Control ให้ทันที นี่อันนี้คือเบรกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเสียงกระดิ่ง เสียงดังใช้ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือปุ่มปิดเปิด อันนี้คือความเร็ว โหมดสปอร์ต ต่อบลูทูธอยู่นะ นี่แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ โอเคนะฮะ คือผม happy มากกับการใช้ตัวนี้ ก็คือผมซื้อที่ศูนย์โมโนวิวจุฬาตรงนี้ครับ อยู่ถนนบรรทัดทอง แล้วก็จุฬาซอย ยี่สิบหกโมโนวิว ศูนย์โมโนวิว ตรงนี้ไปใกล้มากนะครับ ก็บริการดี วันก่อนผมก็ไปทำไปตรวจเช็ค เขาก็เช็คให้เอาน้ำมัน เอ่อ เอ ดับเบิลยู สี่สิบ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ มาเช็คให้ผมก็โอเค สะอาดสะอ้าน ถือว่าใช้ได้เลยครับ แนะนำศูนย์นี้ไปซื้อได้ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปซิ่งกันแล้วเดี๋ยวไปดูภาพ ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ไปดีกว่า go
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมละ เปิดไฟหน้าดูความสว่างไฟหน้านะครับ ก็พอได้ และนี่ก็คือไฟท้ายนะครับ พอดีผมเอาของกลับด้วยผมก็เลยเอาแค่นะครับ ออกได้ ผมมีเบาะนั่งด้วยก็เลย Scooter ซ้ายนะครับโอเค โหมด Cruise Control แล้วนะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะทำงานของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องบังคับ เราก็ไปเรื่อยๆก็จะไปเรื่อยๆเออ นี่ก็โอเคนะถือว่าก็ เรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ผมเปิดโหมด Cruise Control ไงครับ ก็โอเคนะ ตอนนี้ผมเปิด Cruise Control แล้ว แล้วก็ เลี้ยวขวาปึ๊บไปเลี้ยวขวา ไป อ่า แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดแล้วมันได้ปะ ลองดู แล้วนะ แล้ว แล้วถึงแล้ว นะครับก็จะไปแล้วนะ ไปเลยเก๋ไหม เลยยืนก็ได้อ่านี่เดี๋ยวยืนให้ดู ปึ๊บนี่คือการยืน <laughs> ร่วงเลยกล้อง <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ร่วงกิ้งเลย ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้กล้องร่วงนะครับตัวนี้แต่ว่าผมติดเคสไว้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแค่มันกิ้งเฉยๆอันนี้ ตัวนี้มันติดกาวตาช้างแต่ว่ามันกิ้งเฉยๆชึบเราก็ใส่ไว้ ชึบเราก็ไปต่อ เมื่อกี้เขาน่ารักมากเลยครับ <laughs> เก็บกล้องให้ด้วย ร่วงเฉยเลย นะครับ ก็ ตัวเมาส์นะครับ ต้องเก็บไว้ดีๆ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสำคัญ ถ้า ดูแล้วถ้าเป็นแบบว่าฟังก์ชันนี้ไม่น่าติด ผมไม่กล้าติดไอ้กล้องสามหกศูนย์เลยครับถือด้วยมือดีกว่า ชัวร์กว่า นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปต่อ แต่เมื่อกี้จังหวะเบรกเบรกไม่ได้เลยครับเพราะว่า เออ เพราะว่า จะเบรกกดค้างมันกลับไม่เบรก ตำรวจไฟเลี้ยวซ้าย เราเข้าข้าง ขึ้นก่อนนะ เมื่อกี้ก็มาแล้วก็มีกล้องตัวเนี้ยมันร่วงไปนะครับ แต่ก็ โอเค เพราะว่าผมใส่เคส housing ไว้กันกระแทก ถ้าเป็นกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ยผมว่าอันตรายมากเลยนะครับ นี่ก็ติดไฟแดง เห็นไหมเห็นไฟเลี้ยวผมไหมมันก็จะมีไฟเล็ดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวระยะทางก็เหลือประมาณ ห้า กิโลได้ เดี๋ยวไปกันต่อ นะครับ ไปถึงแล้ว โอเค คันนี้นะครับ เราจะแปลงร่างว่าเราเป็น คนข้ามทาง หมดละ เราต้องระวังนะ เด็กนะ กลางคืนก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ขออนุญาตนะครับ ไปแล้วนะครับ นะครับ ขับผ่านตลอด เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเลยครับ นี่โอเคเดินทางลง ตอนนี้ ไปไหนเลย ไปหน่อย เออ เนาะ ครับไปไหนกลับมารถกัน เกิดยาว ผ่าน ไป
เรียบร้อยครับ ถึงโดยสวัสดิภาพ NINEBOT MAX G สามสิบ นะครับ ก็คือตัวท็อปสุดของตระกูล NINEBOT Scooter ตอนนี้แล้ว สุดยอดมากครับ ก็ขับสนุกแล้วก็ มันมั่นใจ ยิ่งตอนแรกผมไม่มีเบาะเนี่ย มันก็ยืนก็ บังคับก็โอเคครับ แต่พอมีเบาะสบายขึ้นเยอะเลย โอเค ถือว่าคุ้มค่าที่ซื้อไปครับ ไว้ติดตามรีวิวอันหน้าแล้วกัน โอเค รีวิว NINEBOT ตัวนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ